อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาเก็บหม่อนกันนะคะ เช้าๆแบบนี้อากาศดีมาก หม่อนก็ดกมาก สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องเก็บได้เยอะเลย ว้าว ว้าว เก่งมากเลย ไหนอร่อยไหมคะ ลองชิมให้ดูหน่อย นี่อืมอร่อยหวานนะคะ หวานเข้มข้นนะคะ อมเปรี้ยวนิดๆ กลิ่นสตรอเบอรี่ขึ้นจมูก ดกมากๆด้วยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านไหนสนใจ นี่คือหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของมันเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะคะ ปีนี้ดกมากๆจริงๆค่ะ เมื่อวานมีนักท่องเที่ยวมาเก็บสามรอบนะคะสาม สามกรุ๊ปด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็ยังดกอยู่ดี <laughs> วันนี้มาอีกหนึ่งท่านค่ะสวัสดีค่ะพี่แตง
เก็บไม่ทันสวัสดีค่ะ
อุ้ยดูสิ
มาชิมนะคะ
ได้เยอะไหมคะพี่
เยอะค่ะ
นี่ก็เยอะนะคะนี่
อร่อยมาก
อุ้ย คักขนาดเลยทางนี้พี่ดกมากเลยค่ะ
อร่อยมากลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย
สวนเราก็ปลูกไว้เยอะนะคะ หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่แล้วก็ดกมากด้วย ดกทุกต้นเลยนะคะ นี่ ชุดนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้นนี้ นี่ ก็จะอยู่ได้ประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะ ท่านไหนที่สนใจรับประทานผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่สามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาชิมกันค่ะ สวัสดีค่ะ